ครับมันมีภพมีชาติทุกอย่างมันยังบันทึกมาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพูดถึงเรื่องของทุกคนมีกรรมเป็นแดนเกิดมีทายาทเป็นกรรมมีกรรมเป็นทายาท มีกรรมเป็นของตนของตนทุกคนต้องชดใช้กรรม ทีนี้คำว่ากรรมคือการกระทำหลายคนก็คิดว่าเฮ้ยการกระทำวันนี้แล้วมันจะดีวันนี้มันไม่ใช่มันต้องทำดีวันนี้แล้วก็ไปดีพรุ่งนี้ไปเรื่อยๆแต่ที่ทุกข์มันมาจากตัวเก่าที่เราสร้างไว้ มันยังอยู่ในจิตนะมันจะอยู่ในจิตในอดีตชาติด้วยเขาเรียกภวังคจิตมันจะอยู่ในจิตในจิตใต้สำนึกด้วยคือจิตที่ตั้งแต่วัยเด็กอ่ะ วันการปลดล็อกเฉพาะจิตใต้สำนึกไม่พอนะครับ นะมันก็ได้ช่วยเรื่องบางเรื่องที่มันทุกข์ในช่วงปัจจุบันชาตินี้แต่ถ้าเป็นจิตในอดีตชาติเนี่ยมันจะปลดที่ลึกลงไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องพัฒนาจิตหรือปรับไปสู่ความลึกซึ้งที่มากกว่าแค่ปัจจุบันชาติ ถ้าเราไม่รู้ก็ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าเรารู้เราเข้าใจนะอ๋อไอตัวจิตมันยังบันทึกมาจากอดีตเยอะแยะมากมายเลยครับงั้นทุกเคสที่มีปัญหาผมสามารถบอกที่มาที่ไปตามหลักอริยสัจสี่ได้ วันนี้เรามีความทุกข์เรื่องนี้เราก็เช็คดูทุกข์ในรอบนี้เพราะวันนี้หรือเมื่อวานหรือเมื่อวัยเด็กหรือเมื่อตอนไหนถ้าเช็คไม่พบ คุยกันครับมันยังมีอีกไกลกว่านั้นอีกไงเพราะฉะนั้นวันนี้ครับการปรับจิตจึงปรับ3ระบบคือจิตปัจจุบันคือทำจิตสำนึกให้ดีที่สุดทำนิสัยให้ดีที่สุด อันที่2คือจิตใต้สำนึกที่เรา มีความทุกข์ในวัยเด็กเราก็พยายามเคลียร์พยายามเคลียร์ แล้วถ้าเคลียร์เสร็จเราก็ไปดูไกลกว่านั้นอีกนะครับ มันจะบันทึกอยู่นะครับงั้นผู้ปฏิบัติหรือผู้ทำจิตศาสตร์สามารถรู้เรื่องราวเหล่านี้ได้สบายมากนะขอให้ทุกคนได้ ค่อยๆทำความเข้าใจไปนะอย่าไป สรุปอะไรนะครับแต่ถ้าเรามาฟังแบบนี้และเราสามารถเรียนรู้และเข้าใจมันเป็นบุญมากเลยนะที่สามารถทำให้ตัวเองเนี่ยหลุดไปจากความทุกข์หรือหลุดไปจากภาวะที่มันซ่อนอยู่ข้างใน นะครับ <coughs> พยายามสำรวจดูเรื่องราวของตัวเองที่อยู่ข้างในนะเพื่อเราประสบความสำเร็จไปในทางที่ดีให้ได้เราช่วยกันนะครับทุกคนนะครับพัฒนาจิตผมเองก็เรียนปริญญาเอกเรื่องจิตนะครับ ผมก็รู้ว่าจิตใต้สำนึกคืออะไรจิตภวังค์คืออะไรนะครับก็พยายามเอามาประกอบกันให้มันสมบูรณ์ที่สุดจะไม่ให้หลงและงมงายอย่างแน่นอน